สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เกสิพามาเฮ็ดสาโทกินค่ะ วิธีการเฮ็ดก็ง่ายแสนง่ายโดยบ่ต้องใส่ข้าวค่ะ ใส่แค่ผงแป้งสาโทซองนี้ซองเดียวแค่นั้นค่ะก็สิได้สาโทที่มีรสชาติหอมหวานกลมกล่อมแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกให้พี่น้องหาน้ำสิบลิตร ใส่พลาสติกแบบนี้เด้อค่ะ ให้บรรจุน้ำได้ประมาณสิบสี่หรือสิบห้าลิตรเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นพี่น้องตักน้ำตาล สองจุดห้า โลเทใส่ด้วยค่ะ เทใส่คนให้เขาละลายเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเลย เทใส่ค่ะ เทน้ำตาลใส่ ถ้าผู้ใดมักหวานก็ใส่ไป สองจุดห้า กิโลด้วยค่ะ สำหรับน้ำสิบลิตรค่ะ เกสิเททั้งสองถุงทั้งสองโลนี่เลยเด้อค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เทไป เทแล้วก็ต้องคนให้น้ำตาลละลายด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เทเข้าไปเลยค่ะ เทเข้าไปเลยค่ะ พี่น้องคนให้ละลายเลยเด้อค่ะ คนให้น้ำตาลละลายในน้ำสิบลิตรค่ะ ถ้าผู้ใดต้องการหวานอย่าลืมเพิ่มน้ำตาล สองจุดห้า โลด้วยค่ะ พี่น้อง หลังจากน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ ให้พี่น้องมาตัดแป้งสาโทซองนี่ใส่ค่ะ แป้งสาโทซองนี่ใส่เลยเด้อค่ะ ง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ เทลงไปเลยเด้อค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ คนให้สาโทกับน้ำตาลเข้ากันเลยค่ะ คนให้เขาละลายค่ะ เนี่ย คนเข้ากันจนว่าละลายแล้วนะคะ ละลายแล้วปุ๊บ เฮาปิดฝาเลยค่ะ บ่ต้องรอรี่เลยค่ะ ปิดฝา ปิดฝาไว้ ปิดลงแบบนี้นะคะ บ่ต้องให้สนิทค่ะ แค่นี้เองค่ะพี่น้อง เก็บเข้าไว้ในที่ร่มค่ะ ห้ามื้อพี่น้องก็สามารถเปิดสาโทโถนี้กินได้แล้วค่ะ แต่ว่าผู้ใดมักแก่มักแลงมักน้ำใสบ่คะ สามารถหมักต่อไปอีกได้ สิบห้าถึงยี่สิบมื้อค่ะ เห็นบ่คะ การเฮ็ดสาโทก็เลยเป็นเรื่องง่ายเลยค่ะ แค่มีแป้งสาโทซองซองนี่ซองเดียว ก็สามารถเฮ็ดสาโทที่มีรสชาติหอมหวาน รสชาติกลมกล่อมแล้วค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้วิธีการเฮ็ดสาโทง่ายแบบนี้ กดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ ผงแป้งสาโทค่ะ